สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่แท้นะคะที่ ขายกันค่ะก็ได้ ไปรับพัสดุมาแล้วนะคะ แล้วคือเราสั่งนะคะไปทั้งหมดหลายบริษัทนะคะ แล้วมันคนละบริษัทกันแล้วบริษัทนี้นะคะ เราสั่งมา2อย่างนะคะ บริษัทนี้เขาส่งแบบ EMS มาให้นะคะ ก็เลยถึงก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็น โดนัทลีลาคุมะค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ มีมาทั้งหมด 20 ชิ้นนะคะ นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ราคาชิ้นละ 160 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะแล้วก็ความ slow กันเลยนะคะ นี่นะคะก็ จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ เป็น มีหูคุมะนะคะ ก็เป็นหน้าคุมะนะคะ สำหรับคนที่ชอบคุมะนะคะ นี่ slow ทุกชิ้นเลยนะ แท็กนะคะ นี่นะ แท็กจะอยู่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ยของไม่แท้ไม่มีแท็ก แต่ว่าแท็กอยู่ด้านหลังเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็น อันนี้เป็นแท็กด้านหน้า อันนี้เป็นแท็กด้านหลังนะคะ ชิ้นละ160 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ add ไลน์ได้เลย add ไลน์มาสอบถามนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ แล้วก็มาถามว่ามีสกุชชี่ชิ้นไหนบ้างนะคะแล้วเราจะส่งรูปไปให้นะคะ เพราะว่าอันนี้มาแค่โดนัทลีและคุมากับอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ชื่อคลิปนะคะ แล้วก็ ตรง description นะคะ ตรงใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็น นี่นะคะ มันคือขาไก่อีริทนะคะ มาทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีคนซื้อเหลือแค่ 9 ชิ้นแล้วนะคะ รีบมาอุดหนุนกันนะคะ คนจองเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้โอนมาเนาะ เพราะว่ารอของอย่างอื่น นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชี่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ่ะอ๋อ รับประกันความ slow นะคะว่า slow มาก เดี๋ยวจะมาบีบกันตอนหลังนะคะ นี่นะคะแพ็กเกจด้านหน้านะคะ แพ็กเกจด้านหลังนะคะ จะเขียนว่า Erit นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองบีบกันเลยนะคะ เราจะไม่บีบสินค้าของลูกค้านะคะ เพราะว่าอันนี้มัน ลืมบอกไปเลยชิ้นละ 300 บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของเรานะคะ ซึ่งเราเก็บเป็นคอลเลกชันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย นี่เป็นของเรานะคะ เพราะว่าเราได้บีบเล่นแล้วมันฟินแล้วคือเราแบบอดใจไม่ไหวก็ต้องซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันเหมือนซื้อให้ตัวเองเลย <laughs> นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ติดสกอตเทปไว้นะคะ เพื่อกันการแบบเทปหมดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองบีบในแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ มันใหญ่มากแล้วมันก็ slow คือเนื้อมันแบบ อันนี้ของเราเนาะเราก็เลยบีบได้เต็มที่นะคะ เนื้อมัน soft มากนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะ เนื้อมัน soft มันแบบ ฟินมันเวอร์วังมากนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆ ใหญ่เท่าหน้าเลยนะ หน้าเป็นขาไก่เลยอ๋อสวัสดีค่ะ นี่นะคะความ slow นะ อันนี้คือเราบีบนิดเดียวนะคะ สงสัยใช่ไหมว่าทำไมแบบบีบแบบ เหมือนคนบีบสกุชี่ไม่เป็น เพราะว่า คือมัน slow เกินไปแล้วแบบ เนื้อมันนี่แบบ เดี๋ยวเราจะลองบีบแบบสะใจแบบฟินๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ กลิ่นหอมขนมปังนะคะ เป็นแบบกลิ่นขาไก่เลยเนาะ slow มากๆเลยค่ะ รับประกันค่ะว่า slow ทุกชิ้นแน่นอนค่ะสกุชี่ล็อตนี้นะคะ สองอย่างนี้นะคะ slow แน่นอนทุกชิ้นนะคะ ใครจะสั่งซื้อนะคะ รีบ add ไลน์มาเลยค่ะ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ บางชิ้นบริษัทจะไม่ผลิตแล้วนะคะ เลิกผลิตแล้วนะคะ ก็เริ่มแล้วด้วย โดยเฉพาะขาไก่อีลิทนี่คนจองเยอะมากๆ มีแบบ คนสั่งคนละแบบ2ชิ้นบ้างอะไรบ้างนะคะ รีบ add ไลน์มาเลยนะคะ ชิ้นละ300 บาทเท่านั้นค่ะขาไก่ โดนัทลีลาคุมานะคะ ก็มีคนจองเยอะอยู่นะคะ ต้อง รีบมาสั่งซื้อสินค้ากันนะคะ เพราะว่าแบบถ้าสมมติรอล็อตหน้าใช่ไหม ก็ของก็จะนานนะคะ นานเลยนะ ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะสินค้านะคะ โดนัทลีลาคุมากับ ขาไก่แอโอ้ยหนักมากเลยอ่ะ ถือมือเดียวไม่ไหวอ่ะ เอื้อกับขาไก่อีริทนะคะ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะไม่แบบถ้าไม่ซื้อก็บอกได้นะคะ ไม่ว่านะคะ แต่ถ้าอ่านแล้วไม่ตอบนี่คือแบบเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบ คุณคิดอะไรอยู่ หรือว่าคุณจะสั่งหรือคุณไปถามพ่อก่อน หรือว่าคุณไม่อยากได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ขอให้พิมพ์มาก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าแบบถ้าอ่านแล้วไม่ตอบนี่แบบ เราไม่รู้ไงว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่นะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ โดนัทลีลาคุมะชิ้นละ 160 บาทค่ะ ส่วนขาไก่อีลิชิ้นละ 300 บาทนะคะ ราคาถูกมาก ร้านอื่นนะคะ ขาไก่อีลิขายตั้ง 350 320 บ้าง 400 ส่งฟรีบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ร้านเรานี่คือแบบถูกมากๆนะคะ แล้วก็สโลทุกชิ้นใหญ่มาก จัมโบ้นะคะ ของแท้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่รู้วิธีการสั่งซื้อวิธีการโอนเงิน ไม่รับเติมนะคะ เน้นนะคะ ไม่รับเติมเนาะ เพราะว่าแบบถ้าเติมเงินโทรศัพท์มาเยอะ <laughs> เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ คือเราไม่ค่อยได้โทรศัพท์เนาะ ก็แบบเล่นไลน์แชท <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ใครแบบไม่แน่ใจสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะแอดไลน์นะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ